สวัสดีครับผม มีมีดมาใหม่สองเล่มนะ ผมสั่งมานะครับ ของช่างวัดกับของช่างเฮงนะครับ ช่างวัดนี่อยู่ไหน เดี๋ยว ช่างวัดอยู่ นครราชสีมานะครับ ส่วนช่างเฮงอยู่ ปัตตานีนะครับผม โอเคนะ สองทรงไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกราคา เดี๋ยวรีวิวเล่มนี้ก่อนนะครับ ของช่างวัดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวของรีวิวของช่างเฮงนะครับ อ่ะนะครับ ของช่างวัดนะครับ ดูซองก่อนนะนะครับ เป็นซองไข่เด็กนะครับ อย่างดีนะครับ หนานะครับ รัดมาแน่น แน่นไหม ดูนะ เนี่ยครับ แน่นนะ เป็นเหล็ก เอส ยู พี ไนน์ นะครับผม เหล็ก เอส ยู พี ไนน์ ก็คือเป็นเหล็กใหม่ที่เอาไปใช้ทำแหนบรถยนต์นะครับ บางคนบอกเหล็กแหนบนะครับ มันก็คือเหล็กแหนบนั่นแหละ แต่ว่า เราพูดว่ามันเป็นเหล็ก เอส ยู พี ไนน์ ดีกว่านะครับ เพราะมันเป็นเหล็กใหม่นะครับ เหล็กที่ไม่เคยผ่านการใช้งาน แต่ว่าแหนบรถยนต์เนี่ย มันผ่านการใช้งานมาแล้ว เป็นแหนบไง ก็เป็นเหล็กเก่าที่เอามาทำมีดนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ มีคุณสมบัติคือเหนียวเป็นสปริงนะครับ แต่ไม่ต้านสนิมนะ ดูนะ อันนี้ขนาดเป็นมีดใหม่นะครับ ผมถือว่ามันเป็นเรื่องปกตินะนะครับ ที่ว่ามันอาจจะมีคราบดำๆจับ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศ มันมีความชื้นนะครับ แล้วผมได้มีดมาสักพักหนึ่งแล้ว ผมไม่ได้แกะกล่องดูนะ พอดีติดธุระนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ โอ้ แน่นเลยนะครับ ตรงใบขัดมาเงาเลยนะครับผม สองพันแปดร้อย นะครับ ถ้าใครอยากจะได้เอาไปดูแลต่อนะ ใครอยากจะไปดูแลต่อนะ ผมขายให้ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ผมขอแค่ค่าส่ง แปดสิบ บาทนะครับผม นี่นะครับคือสัญลักษณ์ของช่างนะครับ ช่างเขาบอกรับประกันตลอดชีพนะครับ อ่ะ มาดูความยาวนะครับ เอาเฉพาะส่วนของ อ่ะ โทษทีไม่เห็น อืม นะครับ เฉพาะส่วนของคมก่อนนะนะครับ ประมาณ สิบ นิ้วนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ สิบ นิ้วนะครับ แต่พอจาก จาก คมจนถึง ด้ามนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนตัวด้ามนะครับ หก นิ้ว สองหุนนะครับ ฝัก โทษด้ามนะครับ เป็นไม้พยูงนะ ย้ำหมุดมาเพียบเลยนะครับ สวยนะ หนึ่ง สอง อันนี้ แปด มิลเลยนะครับ หนามากเลย โมเสสนะครับ ก็ถือว่าโอเค สองพันแปดร้อย นะครับ ท้ายด้ามผมบอกช่างว่าดีไซน์ให้เหล็กมันยื่นมาหน่อยนึงเผื่อนะครับ จะเอาไปใช้งานกระแทกตรงทางท้ายด้ามนะครับ กระแทกอะไรก็แล้วแต่นะ เผื่อคนจะคิดนะนะครับ มันจะได้ไม่โดนไม้ ไม้ด้ามไม้นี้จะได้ไม่เสียหายให้มันโดนที่เหล็กก่อนนะครับผม ใช้ได้การจับนะครับ ที่ว่าใช้ได้คือตรงนี้นะครับ ช่างเขาทำเว้ามาเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้เข้ากับสามนิ้วเลยนะครับ ตรงนี้นิ้วโป้งมาล็อกที่ตรงนี้นะครับ ส่วนท้ายบานนะครับ ท้ายบานกันหลุด เออ ใช้ได้นะ ช่างเขาดีไซน์นะครับ หนา หนามากนะครับ เงาวับเลย เดี๋ยวผมเช็ดก่อน ส่วนของคมของอะไรนี่ไม่มี ไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะครับ ขัดเงามาอย่างดีเลยนะ มีแค่ตรงบริเวณตรงนี้ท้ายด้ามนี้หน่อยเดียวนะครับ ดำๆหน่อยเดียวนะครับ สองพันแปดร้อย นะนะครับ ถ้าใครจะไปดูแลต่อนะ คมก็ตั้งคมมาในลักษณะของคมกลีบบัวอีกแล้วนะครับ อีกแล้วคือเหมาะแก่งานสับงานกระแทกนะครับ อาจจะไม่เฉียบกรีดกระดาษนะครับ เนื่องด้วยว่ามันเป็นเหล็ก เหล็ก เอ่อ เขาเรียกว่าเหล็กอะไร เหล็ก เอส ยู พี ไนน์ เหล็กแหนบเนี่ย ถ้าคมลักษณะเนี้ยนะครับ ต้องการเนื้อเหล็กที่หนาบริเวณคมเนี่ยนะครับ มันจะได้รักษาคมได้ดีนะครับ ไม่แตกหักง่าย ไม่บิ่นง่ายนะครับ แต่การฟันเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อย เนื่องด้วยคมมันหนา คำว่าหนาเนี่ยหนาแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดู เดี๋ยวผมหามีดเปรียบเทียบให้ดูนะเปรียบเทียบกับของ เค ไอ เอ็ม นะครับ เห็นไหม ตรงนี้เขาจะเป็นองศาลงมา องศาลงมานะครับ และคมมันจะบางกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการกินเนื้อไม้เนี่ยอาจจะดีกว่านะครับ แต่ว่าทำไมเหล็กแหนบถึงไม่ทำแบบนี้นะครับ เนื่องด้วยว่าคุณสมบัติของเหล็กเนี่ยมันรักษาคมไม่ดีเท่ากับเหล็กสเปคสูงๆ อันนี้แสดงว่าช่างเขามีความใส่ใจเรื่องตรงนี้นะครับ เพื่อว่าใครเอาไปใช้งานกระแทกงานอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่เสียหายนะครับส่วนตัวผมว่าช่างอ่ะเขาทำถูกแล้วนะครับ ที่ทำคมแบบนี้นะครับผม ส่วนบางคนเนี่ยเขาทำคมมาเป็นคมเฉียบบางเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็ต้องรู้นะครับว่า เวลาฟันกระแทกไปแล้วจังหวะบิดอะไรเงี้ยครับ ต้องระวังมันจะหักนะครับ ผมที่ผมวัดให้ดูแล้วใช่ไหม สิบเอ็ด นิ้วใช่ไหม หก นิ้ว โอเค ความหนานะครับ หนามาก เจ็ด มิลนะครับ ที่ปลายก็ เจ็ด มิลนะครับ เท่ากันเลยนะครับเน้นสับเน้นกระแทกเลยนะครับ อ่ะ ลองดูดินะครับ โอ้ ถึงคมหนาแต่แต่ว่าที่ปลายนี่เฉียบเลยนะครับผม เห็นไหมนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แจ่มนะครับผม ก็เล่มแรกนะครับ คลิปนี้นานหน่อยนะ เพราะให้ดูสองเล่มนะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ สองพันแปดร้อย นะ ที่ผมได้มานะ ถ้าใครสนใจก็ สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับผม เล่มที่สองนะครับ ช่างเฮงปัตตานีนะครับผม ไม้พยูงนะครับ ไม้ย้ำหมุดมา หนึ่งจุดสองจุดนะครับ กันไม้มันแตกนะ ตรงปลายไม่ อ๋อ ตรงปลายมีตรงนี้ หมุดที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกหนึ่ง อีกหนึ่งนะครับ โอเคนะ ตรงนี้เริ่มน่าจะไม้น่าจะหดตัวนิดนึงนะครับ ก็เลยเป็นรอย รอยที่ช่างเขายามา มันจะเป็นรอยแยกออกมานะครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าแตกออกมานะนะครับ ใครเอาไปใช้เนี่ยก็อาจจะต้องหาอะไรมารัดนะครับ จะเป็นยางใหญ่ๆ เดี๋ยวผมรัดไปให้ ผมขออนุญาตเอามีดออกนะ ผมกลัวมีดมันไหลออกมานะครับ เพราะมันเป็นฝักไม้นะ มันไม่แน่นมากนะครับ เล่มนี้นะ หนึ่งพันห้าสิบ บาท บอกเลยนะครับ ถ้าใครจะเอาไปใช้ต่อ เอาไปต่อนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท โอเค อ่ะ มาดูมีดนะครับผม จะเป็นลักษณะหัวบัวนะนะครับ เหล็กแหนบนะครับ ช่างนี่ เอ่อ กระบวนการทำ อ๋อ ลืมเล่าถึงกระบวนการทำ ช่างวัดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวจะได้ให้เห็นความแตกต่างว่าทำไมสองเล่มราคามันต่างกันนะครับ คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่า เอ๊ะ เหล็กลักษณะเดียวกันทำไมบางเล่ม สองพัน กว่าบาท บางเล่มพัน นี่ผมให้ดูแบบนี้เลยนะครับ จะได้เคลียร์นะครับ แล้วเราก็เลือกตามความชอบกับรสนิยมนะ อ่า เดี๋ยวให้ดูช่างเฮงก่อน ถึงไหนแล้วนะครับ ความยาวนะนะครับ สิบเอ็ด นิ้วเท่ากันนะครับ แต่ความหนา สอง สอง นิ้วนะครับผม ความกว้างของใบโทษทีนะครับ ด้าม ห้า นิ้วครึ่งนะครับ ความหนา หก มิลนะครับ ที่ปลายเหลือ สี่จุดห้า มิล สี่จุดหก นะครับ ช่างเนี่ยเขาใช้กระบวนการทำแบบพื้นบ้านนะครับ ใช้เตา เตาถ่านนะครับ ปิ้ง ใช้ในการปิ้งเพื่อที่จะ เอ่อ คืนไฟนะครับ คืนตัวนะ นะครับ ตรงนี้จะหนาและแกมาตีตรงนี้ลงให้มันหัวมันเป็นหัวบัวนะครับผม อ่ะ ลองดูคม โทษกระดาษเปียกไปแล้ว คมก็เฉียบนะครับ ช่างเฮงตั้งคมมาโอเคเลย เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมบอกเท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าสิบ บาทใช่ไหมนะครับ อ่ะ เพื่อนดูนะนะครับ ของช่างวัดนะครับ สองพันแปดร้อย ช่างเฮง หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ คือผมไม่ได้จะบอกว่าใครดีกว่าใครนะ ผมให้ คือผมให้เห็นความแตกต่างของราคาเหล็ก เหล็กอันนี้เป็นเหล็ก เอส ยู พี ไนน์ เหล็กใหม่ที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอาไปใช้ทำแหนบ อันนี้เป็นเหล็กเก่าที่ผ่านการทำแหนบมาแล้ว กระบวนการทำอันนี้นะครับ ใช้วิธีการใช้เตา ใช้เตาถ่าน แต่อันนี้นะครับ ใช้เตาควบคุมอุณหภูมินะครับ อบคืนไฟที่ สองร้อย องศาอีก หนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อเพิ่มความเหนียวนะครับ แล้วก็ดูซองนะครับ ซองก็เป็นซองไข่เด็กนะครับผมเห็นไหมนะครับ ซองนี้ก็มี แปดเก้าร้อย แล้วล่ะนะครับ แล้วก็มีดอีกพันกว่าบาทนะครับ ซึ่งผมมองว่าราคามันสมเหตุสมผลกับกระบวนการทำซองภาพรวมของมีดทั้งเล่มนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ ย้ำหมุดตรงนี้มาหนึ่งจุดนะครับผม แล้วก็เป็นกาดมือก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม คมก็ดีนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท เป็นฝักไม้นะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ฝักไม้ ไม้มีหด มียืด มีอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะไม่แน่นมากนะครับ แต่ก็เมื่อกี้ดังกึ๊บเลย แสดงว่าช่างก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็ไม่หลุดนะครับ แต่นานๆไปอาจจะหลวมนะครับ ด้วยความว่ามันเป็นไม้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ สองเล่มนะครับ ช่างเฮง กับช่างวัดนะครับ เอาให้ดูนะ ถ้ามีคนเอาไปต่อก็ขายเลย แต่ถ้าไม่ก็เดี๋ยวผมจะไปทดสอบก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เพิ่งได้มานะครับ แล้วก็แกะให้ดูนะครับ ทำคลิปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะ ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องมีดและขวานนะครับ ผมฝากเพจมีดและขวานด้วยนะ ข้างในเพจเนี่ย มันจะมีลิงก์ของ Lazada บางทีผมไปดูเนี่ย มันมีมีดลดราคา มีดถูกๆใน Lazada เนี่ย ถ้าคนใช้ Lazada เก่งๆนะครับ ก็ได้ส่วนลดจากเหรียญจากอะไรก็ไม่รู้นะครับ อาจจะได้ถูกลงไปอีกนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับผม แต่ว่าเวลากดซื้อเนี่ย เช็คเองนะ ว่าของอ่ะมันถูกมันผิดตามรูปที่เราต้องการไหมนะครับผม ผมไม่เกี่ยวนะ ผมแค่ไปก๊อปลิงก์มาวางไว้ให้นะครับ เรื่องการตรวจสอบความถูกต้องต้องดูแลกันเองนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม